ไปแล้วลืม
ได้โชคดี
อธิษฐานกันหมดยัง
คุณไก่ค่ะเปิดอีกฝั่งค่ะเปิดอีกฝั่งคุณไก่ค่ะ
มามาเคาะให้มาเร็ว เอาสลับกันเพื่อนนี่หน่อย
คุณไก่
สลับที่กัน
นี่ค่ะ
เออเอาสลับตัวกัน สลับข้างกันเนี่ยเราอยู่ฝั่งนี้ เออเราอยู่กลางเลยหันหลังไป หันหลังไป หันหลังไป เออหันหลังไปอธิษฐานน่าจะเสกให้ทั้งตัวนะเวลาเคาะหลังอ่ะ อธิษฐานเป็นตรงไหนอธิษฐานเลย ยืดขาออกยืดขาออก ไปทำสักคนละสามร้อยนะ นี่ทำสักคนละสามร้อยนะวันไหนก็ได้นะยืดขาไปยืดขาไป เออเอาเคาะแล้วนะอธิษฐานเลยนะเป็นตรงไหนเออ เออให้หายไวๆนะ เออเสกทั้งตัวนั่นแหละอธิษฐานเอา เออเนี่ย นั่นแหละ เอาเดินดู ลงไหม เอาเดินดูก่อนเอามาชิดๆกัน เป็นยังไงลงไหม เอาหันหลังไปศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบค่ะ
เอาไปขอพรพระร่ำรวยนู่นมามาเคาะต่อ เอาเดินดูลงไหม ลงไหมเดินก่อนที่เดินก่อนให้พลังมันเข้าก่อน เอออย่าลืมไปทำบุญคนละสามร้อยนะวันไหนก็ได้นะ เออ เป็นไงเวียงมือขึ้นไป เป็นข้างที่เป็นน่ะเออยกไปอีก ดีถึงหัวแล้ว เอาหันหลังไป ศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ถูกใจไหมมือยกขึ้นได้แล้ว ถูกใจมากเลยเอาเป็นเอาหันหลังไปเป็นมากี่ปีแล้ว
เป็นมาสองปีแล้วค่ะ
ยกไม่ได้เลยเหรอยกได้แค่ไหนตอนก่อน
ยกไม่ได้ตอนนี้ยกได้แล้วค่ะ
ตอนก่อนยกได้แค่ไหน
ประมาณนี้เองค่ะ
ตอนนี้ยกได้สูงเลยนะ
ยกได้สุดแล้วค่ะ
ดีใจมากไหม
ดีใจมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วยฟรีเปล่า
ช่วยฟรีเลย
เอาไปขอพรพระร่ำรวยไป เอามานี่เราอ่ะ เป็นตรงไหน เออเอาเดินดูนะ เดินดู เอาอธิษฐานเอา เดินดูนะ เดินเลยเดินเลย เป็นยังไงโล่งยัง หายปวดยัง
โอ้
โล่งไหมเอาศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เจ็ดสิบ
เอาไปขอพรนะ
เจ็ด
เออเดี๋ยวเอากระเป๋าตังค์ไปด้วยนะเออ เอามาเลย